หวีสวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้มาฉายเดี่ยว มา ข้อยอยากตำส้มบักหุ่ง ข้อยอยากอยาก มันกะแข็งละงองละแงง เบิ่งในน้ำไหลไปข้างเดียว มื้อนี้มาตำซั่วกับไก่ทอด ผัก บ่รู้ว่าบ้านเจ้าเอิ้นจั่งใด บ้านข้อยเอิ้นผักไส่ แต่มันคือยอดอันนั้นแหม ยอดมะระขี้นกแหม แล้วก็ผักกาดบ่ เขาเอิ้นผักกาดบ่ แล้วก็บักถั่ว แล้วก็ผักกาด จักผักกาดเขียว ผักกาดเหลือง จักอิหยังข้อยก็บ่ฮู้ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปสองมื้อ เสาร์อาทิตย์หยุด โอ้ย พี่น้อง หยุดก็บ่ได้ไปไส มา โซย ตำซั่ว อันร้านแม่ป้าพังโคน เอาแบบนัวไหม เอาซดน้ำก่อน โอ้ย มีแฮง ปลาแดกแล่นไปในเส้นเลือด ข้อยฮู้อยู่ว่าหมู่เจ้าสิสงสัยว่าเป็นหยังคอข้อยคือมีพลาสเตอร์
เป็นสาวฮอยดูด
โอ้ย เขาบ่ดูดดอกค่ะคอ เขาดูดแนวอื่นพุ้น พี่น้อง โอ้ย หีแม่ โอ้ย นั่น ไอ้พิง ขอโทษเด้อค่ะ ไอ้พิงมันมาเปิดอัน โอ้ย จะแม่นอยากอันมี
อยากมีส่วนร่วม
เออ พุ้นน่ะ
น้องอยากมีส่วนร่วมในคลิป
โอ้ เพิ่นก็รอฟังอยู่เนาะ เดี๋ยว นัว เดี๋ยว คันหลายๆ คนเป็นหมู่ในเพื่อนในเฟซข้อย แก้มก็สิฮู้ว่า อัน แก้มเป็นติ่งเนื้อนะคะ ทีนี้แก้มเป็นติ่งเนื้อ ทีนี้ก็เลยแบบบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดวิธีใดกับมัน แก้มก็เลยโพสต์แบบว่า ผู้ใดมีวิธีกำจัดติ่งเนื้อนะคะ ทีนี้ก็เลยมี FC พี่ FC เพิ่นก็เลยแนะนำมาบอกว่าให้เอาอันปูนกับอันสบู่แหมพี่น้องผสมกัน ทีนี้แก้มก็เลยแต้มมัน พอแต้มมันปุ๊บมันก็เหมือนเป็นเนื้อตาย เนื้อตายคือเนื้อดำๆ เนาะ ทีนี้แก้มก็เลยแบบย้านเขาเจ้าตกใจ ย้านเขาเจ้าตื่นน่ะนะ ย้านข้อยเป็นอิหยัง ข้อยก็เลยเอาพลาสเตอร์ติดไว้ เขาแฮงแนมกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> พนักงานเขาแฮงแนม เขาก็สิคิดอยู่ติเนาะว่า อัน เอาอีนี่ ฮอยดูดติเนาะ คือจั่งใดบุ ย้านเขาอันรังเกียจแหม มันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ เนื้อตายแหมพี่น้อง ข้อยก็หาเฮ็ดไปแหละ เพราะว่าอยากให้มันตาย อยู่บ่อยู่มันก็เกิดขึ้นมาแหม โธ่ น้ำปลาแดกแล้วนัวครับ
สด
นั่งมือพิงเขาเลย เขาเป็น หยังก่อนนะญี่ปุ่นบ่
ญี่ปุ่นไปเกาหลีเกาหลี
เขาเป็นเกาหลีมื้อนี้เขาบินไปเกาหลีมื้อนี้ เขาบ่กินดอกปลาแดกคือเฮา เขาเป็นสาวเกาหลีไปซ้ำ
พิงพิงซัง
พิงพิงสั่งว่าซั่น
พิงพิงคุงไหม
นั่งกิน มาม่าเกาหลี ข่อยบ่ฮู้ว่ามันชื่อผักอิหยัง
ผักกาด
อันนี้นะ
กาดคือกันกาดจอนะเพื่อนกาดจอ
เขาเอิ้นกาเหลืองกาเขียว
เออ เอาไปขั้นสมพักแสบแต่ได้
เอิ้นง่ายๆอันใด
อันน้ำตกกินเลย
นี่นะ
เออ
ตำข่อยสั่งเพิ่นตำซั่วพี่น้อง
เสร็จกูพูดที่สุด
แต่ แต่ข่อยบ่ได้สั่งว่าเอารสชาติใด
เออ
เพิ่นแบบฮู้รสชาตินะแบบเผ็ดๆนัวๆใส่ปลาแดกหลายๆอันบ่เปรี้ยวนะคะ
บ่เปรี้ยว
ไก่ทอดนี่ก็คือสิเอามาประดับซื่อๆวะ พี่น้องฮู้จักบ่ อาจจะเอิ้นบ่คือกันเนาะแต่มันก็คือ ใบของมะระนั่นแหละมะระขี้นกไหมมะระหน่วยน้อยๆไหม
ยอดมะระขี้นก
แต่บ้านข่อยเอิ้นผักไทร
เออ ไอออมแซ่บแซ่บออมใส่ปลาเออ
ออมนะ ขมๆนี่นะ
เออ ออมใส่ปลาใส่กบ แล้วก็ใส่อันบักเขือนี่ก็ บักเขือที่เรากินมื้อเช้านะ
บักเขือลายนะ
เออบักเขืออัน
ดาก จิ้มน้ำมันก็ได้ ปลา แบบมัน มาพี่น้องถ้าจะเลิกงานนี่ เลิกงานแบบ เลยไปซื้อน้ำสมบัติ นัวคัก อยู่เสาร์อาทิตย์ ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง อุ้ย
อยากมีส่วนร่วม
มื้อนี้เธอกับฉันอยู่คนละขั้วโลก
เออ
พุ่นเธอไปพุ่นแหละ
คนละโลกเด้อ
เกาหลีเกาหลีพุ่นฉันสิอยู่นี่แหละ นั่งกำลังต้มมาม่า อยากแห้งสูแห้ง ไปเซเว่น ไปซื้อเส้นมา
อยากกินหมูกระทะอีกแล้ว
ว่า
คลิปหน้า
เออพี่น้องขอโทษขออภัย ตกลงกันไว้ว่าสิไลฟ์สด
เออ
ขอโทษอีหลี จักเฮ็ดอีหยัง บางทีแบบมันเมื่อยไหมพี่น้องมันเพลียไหม ก็เลยบ่ได้ไลฟ์ที่ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งกับบ่ค่อยบ่ฮู้บ่คิดสิกินอีหยังบัดนี้มาคิดอยากประมาณช่วง
เขาปิด
2 ทุ่ม 3 ทุ่มพี่น้องมันเคอร์ฟิว เขาปิดหมดราคาบ่ยังหยัง
เอาข้าวเหนียว
บ่
ไก่ทอด
มาคำใหญ่ๆ มือปริศนา เชื่อข่อยบ่
น้ำไปเลย ไม่บอก
เกาหลีบ่หมุมดอก
บ่หมุนไปเลย
บ่หมุมฮอดอัน4 โมง 5 โมงดอก เชื่อข่อยโลด2 ทุ่มแล้วนางก็ออกไปหาหยังกิน
ว่าดอกข้าว
ไปซื้อผัก แยกต่างหากนะคะ ป้าเพิ่นบอกว่า เนี่ยหนูผักปลูกบ้านๆเลยเพิ่นว่า ข่อยก็เออ เพิ่นก็เว้าไทยเนาะข่อยก็ว่าจ้า เพิ่นก็มาเดี๋ยวป้าเลือกให้เองเนี่ยหนูน่าจะเลือกไม่เป็นเพิ่นนะ เพิ่นเลือกให้ข่อยพร้อมเด้พี่น้อง ข่อยก็จ้า
เหลือเหี่ยวๆหน่อย
เอาไปทำกับข้าวแน่เลยอ๋อไม่ค่ะหนูเอาไปเก็บส้มตำคิดอยู่ในใจข่อยสิเอามะระไปผัดกะเพราบ่ข่อยคิดอยู่ในใจนะ
เออก็สิคืออีกแล้วว่ามันคือบ่ซื้อตำบักหุ่งร้านกูวะ
บ่ขายตำบักหุ่งบ่
อืม
เอาบ่ ฉันเห็นแต่มีอ๋อ อาหารตามสั่ง
อาหารอีสาน
อ๋อ เอาพี่น้องมันแซ่บเลย มันขมแบบ ขมบ่แห้งไหม ยอดมะระ ยอดผักไทร ตะกี้ก็เก็บเอาแล้วข้างหัวข้างสวน เอาอีหลีข้างหัวข่อยบ่ได้ซื้อเด้สมัย10 ปี
ทุกมื้อนี้มีแต่แนวซื้อ
อืม ตกบ่ายมา สามมื้อสี่มื้อแล้วพี่น้อง ตกบ่ายมาชลบุรีฝนตก แต่ว่าตกบ่โดนเด้ ประมาณ10 นาที ตกแป๊บเดียว
โรงแรมเก็บผัก
กินให้เพิ่นให้เพิ่นซื้อให้ถึงซื้อ เอาเพิ่นสิน้อยใจ
อืมเขาทำประดับ
เออ มันมีแห้งไอ้เธอ โอ้ย พี่น้อง ขอสั่งเพิ่นตำซั่ว ครกนี่45 บาท รสชาติข่อยรู้สึก เผ็ดๆนัวๆเข้มๆแน่นะ แล้วก็บ่เปรี้ยว เด่นแบบ ออกเด่นปลาแดกไหม หวาน หวานป้ายๆรสชาติแก้ม อันตำส้มบักหุ่งนี่ บักนาวหน่วยหนึ่งข่อยว่าแม่งกินได้เป็นอาทิตย์เอ้าเว้าอีหลีนี่บ่ได้บ่เล่น ต้องมื้อเช้าพี่พนักงานเพิ่นก็พี่วินะคะเพิ่นชื่อพี่วิ โอ้ค่ะเพิ่นเบิ่งคลิปขอบคุณเด้อเพิ่นเอาอัน บักนาวมาฝากข่อย ถุงหูหิ้วบักใหญ่หนึ่ง ข่อยก็เลยเอานำเลา10 หน่วย เราก็เลยบอกข่อยว่าเอาคือเอาหน่อยแถพะนะหืมเดี๋ยวเป็นเดือนข่อยก็เลยวางสิพะนะเอาอีหลีบอกโอ้ย ข่อยกินบ่สุก บ่ค่อยมักบักนาว
บีบใส่น้ำอุ่น
งามเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกแบบปลูกธรรมชาติว่าซั่น ต้องแนมเบิ่งเด้ว่าแบบมันมีรูบ่ หมายถึงว่าอันนี้มันเจาะได้ไหม
นอน
เนาะมันเจาะได้ กรอบกรอบ
แล้วเอาไปคั่นสมพักแซ่บๆเออเอาไปออมกันแซ่บ
นะ เออเราเคยเห็นแต่ออม ดอกมันสีเหลืองแม่นบ่อันนี้คือต้นน้อยของมันเลยเนาะ
อืม คล้ายๆผักกาดหิน
อืมแต่มันบ่เห็น จริงๆ ข่อยนะว่าสิไป เขาเอิ้นว่าหยังก็ไปจี้ออกแหม พุ่นน่ะ ท่ารีดผักข่อย เว้ย ข่อยว่าสิไปจี้ออกเลยไฟ อุ้ย นี่เด้หน่วยมันนี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
เออ มีหน่วย
นี่หน่วยมัน อุ้ย น่ารักบ่แต่ว่า เอามาก่อน ที่นี่ มันที่ว่ามันช่วงที่ข่อยจะกลับบ้านพอดี ข่อยก็เลยบ่ได้ไป พอกลับมามันก็ระบาดหนักเนาะ โควิดเนาะ ข่อยก็เลยบ่หาญไปจี้ ก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีแบบธรรมชาติ หรือผู้ใดมีวิธีแนะนำ คอมเมนต์มาบอกข่อยหน่อยเด้อ มันน่า เอาเธอ แบตเตอรี่เธอ เฮ็ดบาปฉันแฮง แบบว่ามันน่าเกลียดเนาะ มันเป็นตุ่มขึ้นมา เทื่อแรกไหมพี่น้อง มันขึ้นเม็ดเดียวเด้ ทีนี้ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งอะสิ มันก็เอิ้นหมู่มันมา ขึ้นเม็ดที่สอง ผ่านไปอีกเดือนสองเดือน มันขึ้นมาอีก สรุปละสามเม็ด ทีนี้ข่อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใด เหมือนกับว่ามันเหมือนขยายออกเนาะ ทีนี้พอมันขยายออก ตรงหัวมันน่ะ แก้มก็ไปสะกิดมันน่ะพี่น้อง ไปสะกิดเหมือนเนื้อมันตายแหม ไปสะกิดมัน ทีนี้มันก็หลุดออกมาเหมือนเนื้อตายเป็นน้อยๆนะ ทีนี้พอมื้อหลังมาเม็ดก็ใหญ่ออก เอ้า ข่อยว่าบ่แม่นเพาะเห็ด บานออกแหม เออ ข่อยแบบมันน่าเกลียดแฮง แทบจะใส่เสื้อคอปกแล้วพี่น้อง ย้อนย้านอันเนื้อติ่งเนื้อนี่ คือคนเป็นโรคนี่ คันว่าให้ไปเลตรงเลเซอร์ <coughs> รู้สิแพง ก็สิสมน้ำหน้าอยู่เลยเนาะ <coughs> กินไปนำ เว้าไปนำ
สมัครบ่
ย้านบ่เข้าใจหั้นนะ เทิงกินเทิงเว้า เอาหม้อคือควันคักแท้เธอ <coughs> ไปแล้วพี่น้อง คำสุดท้าย ปิดท้าย ข้อยสิไปเล็มต่อ ไก่ก็เอามาประดับ นัวแฮง มีเม็ดกระถินไหมเนาะ หวานไหมเนาะ
สะตอนะ
มีแฮง ไปแล้วพี่น้อง อำลาพาจาก ไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เธอกดให้แน่ อู้ เผ็ด บ๊ายบาย